สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับ ในเนื้อหาในคลิปนี้จะมีอะไรไปดูกันเลย ครับและในคลิปนี้ครูก็จะได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในหน้าที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือข้อมูลของข่าวสาร เรื่องที่สองประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรื่องที่สามการเลือกรับและใช้ข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสมนะครับ และก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ ครูก็จะได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการค้นคว้าสักเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารหมายถึงสิ่งที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคล ของสัตว์ สิ่งของสถานที่นะครับซึ่งจัดทำไว้ในรูปแบบของเอกสาร หนังสือ แผนผัง แผนที่ การบันทึกภาพหรือเสียงก็ได้นะครับ ซึ่งข้อมูลข่าวสารก็จะมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราทราบถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้เราเป็นคนที่ทันต่อเหตุการณ์ สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้นั่นเองครับ ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสาร เช่น เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าอันนี้เราก็จะได้จากการฟังข่าวพยากรณ์อากาศ เพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้ครับ เช่นฝนตกน้ำท่วมนะเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ อันนี้เราก็จะเอามาศึกษาค้นคว้าข้อมูลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์นะเพื่อพัฒนาความรู้ของเราให้มากยิ่งขึ้น เพื่อการดำรงชีวิต อันนี้ก็จะได้เตรียมตัวเกี่ยวกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันนะ เช่นราคาสินค้าต่างๆที่เปลี่ยนแปลง ทำให้เราเตรียมตัวรับมือกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ เพื่อการศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ อันนี้ก็จะเป็นผลมาจากการใช้ข้อมูลนะที่ได้มาจากอดีตนะเพื่อพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปในอนาคตนั่นเองครับ เพื่อการวางแผนพัฒนา อันนี้ก็จะเป็นการวางแผนเพื่อไปในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณูปโภคนะไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ต่างๆ ถ้าเรามีข้อมูลที่ดี การวางแผนก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองครับ การเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสมเราควรที่จะพิจารณาได้ดังต่อไปนี้ครับ ความถูกต้องความน่าเชื่อถือ ข้อมูลต้องเป็นจริงไม่บิดเบือน สามารถที่จะอ้างอิงได้จากหลายๆแห่งด้วยกันนะครับ ความทันสมัยเป็นข้อมูลที่มีความทันสมัยอยู่เสมอครับ และก็สอดคล้องกับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ความชัดเจน ไม่ควรเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่คลุมเครือ ความเหมาะสม ข้อมูลข่าวสารที่เลือกรับนั้นจะต้องเหมาะสมกับวัย จริยธรรม ข้อมูลข่าวสารที่เลือก จะต้องถูกต้องดีงาม ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมอันดีงาม ของสังคมไทยของเรานั่นเองครับ และต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ครูจะถามนักเรียนมีอยู่ด้วยกัน สี่ ข้อด้วยกันนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ไปศึกษาค้นคว้ามาแล้วเป็นอย่างดี ข้อที่หนึ่ง ข้อมูลข่าวสารคืออะไร นักเรียนก็อธิบาย สรุปมาให้ได้ใจความนะครับ ในข้อที่สองนี้นะครับ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับแหล่งข้อมูลข่าวสาร ซึ่งข้อมูลที่ครูให้ไปก็มีอยู่แล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง หน้าที่ของเราในข้อนี้ก็คือให้เราไปวาดภาพ นะแหล่งข้อมูลข่าวสาร ให้สวยงามนะครับ ในข้อที่สามก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสาร ให้นักเรียนตอบคำถามเป็นข้อๆนะครับ อธิบายให้ได้ใจความ ในข้อที่สี่คำถามถามว่าเราจะเลือกรับข้อมูลข่าวสารอย่างไร อันนี้ก็ให้นักเรียนตอบคำถามมาเป็นข้อๆเหมือนกันนะครับ มีอยู่ด้วยกันประมาณห้าข้อนะ อธิบายให้ได้ใจความถูกต้องชัดเจน และเป็นเหมือนเช่นเคยนะครับ ในการทำงานครั้งนี้ก็ให้นักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบลงในสมุดให้เรียบร้อย การส่งงานนั้น นักเรียนจะต้องถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจน ให้นักเรียนเขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะครับ เน้นย้ำว่าให้นักเรียนเขียนชื่อกำกับ ทุกงานทุกแผ่น เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการให้คะแนนนะครับ และให้นักเรียนรักษาสุขภาพ รอดพ้นปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทุกคนครับ สวัสดีครับ